สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในแปลงอะโวคาโดนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกมากนะคะ ฝนตกหนักเลยนะคะทำให้ต้นอะโวคาโดนะคะ ดูชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้นะคะ เขาจะมีความ เราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีความกระชุ่มกระชวยชุ่มชื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาจะออกยอดทุกต้นเลย นี่นะคะ ออกยอดดีมาก นี่นะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ต้นที่เขามีลูกนะคะ ปีที่ผ่านมาอาจจะปีนี้เนาะอาจจะมีลูกไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูปีหน้าว่าเขาจะติดลูกเยอะหรือเปล่านะ ปีนี้เขาก็จะติดประมาณ ไม่กี่ลูกนะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนลูก เราไปดูต่อนะคะ อันนี้เขาจะโตเร็วมากนะคะ อันนี้ ที่ผ่านมาเนาะเขากิ่งเขายังไม่ถึงดินอย่างนี้เนาะ อันนี้เขาเริ่มโตนะคะ กิ่งเขาก็แผ่ลงเรื่อยๆเขาก็จะถึงดิน อันนี้เราจะต้องมาตกแต่งนะคะ ไม่ให้เขา กิ่งถึงดิน เพราะว่าจะดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้เขาก็จะเกิดทีหลังนะคะ ทุกคน นี่นะคะ โอ้โหสวยมากๆนะคะใบนะคะ อันนี้เราก็ต้อง ทำใบให้สวยนะคะ รอปีหน้าเนาะเพราะว่าปีหน้าเขาอาจจะ มีดอกอีกนะคะ นี่นะคะก็สวยนะคะ นี่นะคะทุกคน สวยมากนะคะ ออกใบกันพรับๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะดูแลนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า เราก็ เพิ่งฉีดยาหนอนนะคะ ยาหนอนที่เป็นตัวยาวๆส่วนมากจะเป็นหนอนนะคะที่เข้ามา กินใบนะคะ ก็เหมือน เป็นหนอนที่กินใบทุเรียนอะไรประมาณนี้นะเราก็จะฉีดยาบ้างนะคะ เวลาที่เราเห็นหนอนเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเขาไม่มีโรคไม่มีหนอนไม่มีแมลงรบกวน เราก็จะไม่ฉีดยานะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ดูแล้วอันนี้หนอนนะคะหนอนเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้หนอนเขาไม่เป็นไรนะหนอนแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า ต้องรีบไปทำงานแล้ว